คือทางนักศึกษาเขามาเก็บข้อมูลสำรวจเกี่ยวกับแหล่งน้ำบ้านเราเงี้ยแล้วมีสารปนเปื้อนเยอะก็อยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยมาหันเรื่องความปลอดภัยเรื่องแหล่งน้ำอะไรเงี้ยก็เลยมาตั้งกลุ่มคือเราทำเกษตรอยู่แล้วปลูกข้าวอยู่แล้วนะเราก็ถนัดเรื่องนี้ก็คือมาปรับเปลี่ยน เลิกใช้สารเคมีเราก็เริ่มจากแปลงเล็กๆก่อนในพื้นที่เป็นบ่อตรงเนี้ยเริ่มอยู่ สองปีปีกว่าเนี่ย
สองปี
มันก็เริ่มคุกคักคุกคักเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงถูกก็เลย หันมาปล่อยปลาอีก มันจึงมาถึงจุดตรงนี้ที่ว่าปล่อยปลาขอบที่สองก็เริ่มหมักน้ำปลาแหละ มันตอนแรกไม่ได้คิดว่าในหัวมันจะทำน้ำปลาแล้วนะพอดีทางสัมภาษณ์เขาส่งเสริมทางตลาดเขาไม่มีน้ำปลา เขาเลยให้เราลองหมักลองทำดูน้ำปลาอินทรีย์ปลาเราเลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์นะครับเริ่มจากน้ำเริ่มจากพันธุ์ปลาปลาเราก็เลี้ยงโดยธรรมชาติไม่ได้ใช้อาหารเร่งอะไรพวกนี้ เวลาเราจับเราก็มีการ เอาน้ำไปตรวจเอาเนื้อปลาไปตรวจอะไรเงี้ยหาสารตกค้าง มันทุกอย่างมันก็ผ่านหมดเลยโอเค
ที่พี่ไปขายก็คือก็มีนะคะ มี มีลูกค้าที่มาบอกว่าน้ำปลาของเราคือหอมรสชาติดีอะไรเงี้ย สามารถจับต้องได้หรือว่าเออคนในระดับล่างๆก็ยังพอ ยังพอกินไหวยังพอลองได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่าเราก็อยากให้มันได้มาตรฐาน เราอยากให้มันมีโรงเรือน
มีอย.อะไรเงี้ยที่ถูกต้องอะไรเงี้ย
มีอย. อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งขบวนการผลิตอะไรเงี้ย เราก็อยากได้ความรู้อยากได้การสนับสนุนจากทุกหน่วยงานนะเข้ามาเสริมหนุนให้เราว่าในสิ่งที่เราทำตอนเนี้ย มันมันโอเคหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า ในสำหรับเราอะโอเคมันใช่ แต่เราไม่รู้ว่าสำหรับผู้บริโภคที่เขาอยู่ระดับ
สูง
สูงๆขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เขามองตรงนี้ยังไง